สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ ง่ายๆ ถ้าไม่ต้องเงาะใบตองค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้มีหน่อไม้ที่เราเคี่ยวแล้วก็ต้มแล้วนะคะ มีหมูที่เรารวนนะคะ ไหม้นิดนึงนะคะ จะได้ความหอมค่ะ น้ำยานางนะคะ คั้นสดนะคะ ข้าวเบือค่ะที่โขลกแล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ ใบเมียงลักจ้า ต้นหอมค่ะ ผงนัวค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะนะคะ ใส่ลงไปน้ำปลาร้าค่ะ ก่อนอื่นเอาหม้อเรามาวางแบบนี้เลยค่ะ เทหน่อไม้ลงไปค่ะ ที่เราต้มนะคะ สุกแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำยานางข้นๆ เลยค่ะ เทลงไปเลยจ้านะคะ เทลงไปแล้วคลุยๆ ค่ะ ตามด้วยใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ ที่เราโขลกนะคะ ใส่ตะไคร้นะคะ ต้นหอมนะคะ ข้าวนะคะ กลมกล่อมค่ะ ก็ตามด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยผงนัว เกลือลงไปค่ะ 1 ช้อน น้ำปลาร้าลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ หมูลงไปค่ะ ที่เรารวนสุกค่ะ ใส่ลงไปก็คลุยๆๆ แบบนี้เลยค่ะ คนๆ ให้เข้ากันค่ะ และเราก็จะปิดฝาไว้สัก 5 นาทีนะคะ ปิดฝาไว้ 5 นาทีค่ะ พอเปิดมาก็ร้อนๆ ได้ความหอมแล้วค่ะ หอมสมุนไพรนะคะ ที่เราโขลกรวมกันค่ะ เราก็จะคนๆๆๆ ค่ะ แล้วก็จะตักกระชอนออกที่ฟองๆ นิดนึงค่ะนะคะ วันนี้นะคะ อร่อยมากๆ มากๆ เลยค่ะ จะบอกไว้เลยว่า หมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูนี่อร่อยมากๆ ค่ะ และหมกง่ายมากๆ ค่ะ ไม่ต้องมีใบตองก็ทำได้และอร่อยดีค่ะนะคะ เราก็จะคนๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ พอน้ำยานางของเรานะคะ เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ได้ความหอมมากๆ ค่ะ เราก็จะคลุยๆ ค่ะ ตามด้วยใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ กำใหญ่ๆ เลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ และก็ตามด้วยนะคะ ต้นหอมที่เราหั่นขาดไม่ได้ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็คนๆ ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆ ค่ะ และอร่อยสุดๆ เลยค่ะ แล้วก็คลุยๆๆ ไปค่ะ คนๆ ให้เข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆ ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ สามชั้นที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะนะคะ ก็คนๆ นะคะ ให้ต้นหอมเราสุกสักนิดนึงค่ะ ใบแมงลักเราสุกสักนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ ปิดไฟเลยจ้านะคะ ปิดไฟแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ร้อนๆ เลยค่ะ อร่อยๆ ทานกับข้าวสวยค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูอร่อยๆ มากๆ เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ